สวัสดีครับผม Nut ChordTabs นะครับส่วนในคลิปนี้นะครับก็จะมาสอนท่อน intro นะครับเพลงปฏิเสธรักของวง Clash นะครับซึ่งเพลงนี้มีลายกีตาร์การเกาที่ไพเราะมากหล่อมากนะครับเล่นแล้วหล่อเลยนะครับซึ่งผมก็ค่อนข้างชอบลายกีตาร์ในเพลงนี้มากๆเหมือนกันนะครับแต่ว่าเพลงนี้ก็จะมีการตั้งสายเปลี่ยนไปนิดนึงนะครับเดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปลองดูกันเลยแล้วกันครับครับเพลงนี้ก็จะอยู่ในคีย์ E minor หรือคีย์ G major นั่นเองนะครับแล้วก็เพลงนี้เนี่ยก็จะมีการตั้งสายนะครับตั้งสาย 1 สาย 2 แล้วก็สาย 5 ใหม่นะครับสาย 1 เราจะตั้งต่ำลงเป็นโน้ต D สาย 2 ตั้งต่ำลงเป็นโน้ต A สาย 3 เหมือนเดิมนะฮะก็คือโน้ต G สาย 4 นะครับเหมือนเดิมคือโน้ต D สาย 5 ตั้งสูงขึ้นเป็นโน้ต C นะครับแล้วก็สาย 6 ตั้งเหมือนเดิมก็คือ E สรุปว่าสาย 1 เป็น D สาย 2 นะครับเป็น A สาย 3 เหมือนเดิม G สาย 4 เหมือนเดิม D นะครับสาย 5 ตั้งสูงขึ้นเป็น C แล้วก็สาย 6 เหมือนเดิมคือ E นะครับทีนี้ไอ้ตรงสาย 5 ที่ตั้งสูงขึ้นเป็น C นะครับมันตั้งสูงขึ้น 1 เสียงครึ่งเนี่ยต้องระวังเรื่องคอกีตาร์นิดนึงถ้าใครที่คอกีตาร์ไม่แข็งแรงต้องระวังเพราะว่ามันตั้งสูงขึ้นนะครับอาจจะมีปัญหากับคอกีตาร์ได้นะครับอันนี้ต้องระวังนะฮะทีนี้ เดี๋ยวเราจะค่อยๆไปทีละคอร์ดนะครับสำหรับ intro ตรงนี้นะครับเดี๋ยวสำหรับคอร์ดแรกนะครับเดี๋ยวผมจะเล่นช้าๆให้ดูก่อนนะครับคอร์ดแรกเป็น E minor 7 นะครับเริ่มจากเดี๋ยวผมเล่นช้าๆให้ดูก่อนนะฮะ นี่คือคอร์ดแรกนะครับคือ E minor 7 นะครับเริ่มจากสาย6นะครับสายเปล่านะครับแล้วก็เราจะเล่นสาย1นะครับเฟสที่4นะฮะดีดสาย6กับสาย1พร้อมกันเลยนะครับแล้วก็ใช้การ pull off นะครับสำหรับสาย1 pull off ก็คือการเกี่ยวสายออกลักษณะนี้ เห็นไหมครับเป็นสายเปล่า ไม่ใช่ยกนิ้วขึ้นธรรมดานะครับถ้ายกนิ้วขึ้นธรรมดามันไม่มีเสียง เห็นไหมฮะมัน pull off เป็นสายเปล่า แบบนี้นะครับเกี่ยวสายออกนั่นเอง นะครับแล้วก็ต่อด้วยสาย2เฟสที่5สาย3สาย1สายเปล่า ดูใหม่นะครับช้าๆ แล้วก็สาย2 3 2แล้วก็ต่อด้วยสายเปล่าสาย6นะครับ สาย3สาย2สาย6แล้วก็สาย1ตัวนิ้วชี้นะครับ เฟสที่4ดีแล้ว pull off เหมือนเดิม และ2 3ช้าๆใหม่นะครับ ลักษณะนี้นะครับทีนี้ถ้าเราเล่นเป็นเพิ่มความเร็วขึ้นมาก็จะเป็น แบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับลองเล่นช้าๆดูช้าๆอีกทีนะครับ2 3 1 2 3 2เบสสาย6 3 2เบสสาย6อีกที สาย1นะครับแล้วก็2 3คอร์ดต่อไปก็จะเป็น C คอร์ด C นะครับ ทีนี้ตอนนี้เราปรับสาย5เป็นโน้ต C เพราะฉะนั้นเบสก็คือสายเปล่าสาย5เลยนะครับ C แล้วก็จะมีการ hammer on hammer on คือการตบลงแบบนี้ฮะ เห็นไหมฮะ ตบลงให้เกิดเสียงนะครับคือ hammer on นะครับเราจะใช้นิ้วชี้นะครับกดสาย2เฟสที่2นะครับแล้วก็ hammer on ไปที่เฟสที่3นะครับพร้อมกับดีดสายเปล่าสาย5เป็นเบส C อันนี้ง่ายๆครับพอเรา hammer on ปุ๊บ แล้วก็3 2 1แล้วก็ย้อนขึ้นมา อันนี้เดี๋ยวผมเล่นช้าๆให้ดูใหม่อีกทีนะครับ ก็คือเรา hammer on ปุ๊บพร้อมกับดีดสาย5สายเปล่า3 2 1 2 3แล้วก็เบสสาย5แล้วตรงนี้นะครับเราจะดีดสาย2นะครับตัวเฟสที่3แล้ว pull off ไปเฟสที่2แล้วก็สาย3นะครับเฟสที่2แล้ว pull off ไปสายเปล่า pull off แบบนี้นะครับ แล้วก็สไลด์นะครับสาย3เนี่ยเฟสที่2ไป4แล้วสาย1สาย2โอเคนะครับแล้วก็กลับมา E minor 7 นะครับคอร์ดที่3กลับมาที่ E minor 7 เหมือนเดิมครับเล่นเหมือนเดิมเป๊ะ แล้วก็คอร์ดที่4นะครับก็จะเป็น C เล่นเหมือนเมื่อกี้แต่เปลี่ยนช่วงท้ายนิดนึง เปลี่ยนช่วงท้ายตรงนี้นะครับพอเราเล่น นี้เหมือนเดิม เราจะเริ่มเปลี่ยนตรง อันนี้ยังเหมือนเดิมอยู่พอเราสไลด์ไปปุ๊บเนี่ย สไลด์ปุ๊บ สายเปล่าสาย2สายเปล่าสาย2ปุ๊บ แล้วก็สายเปล่าสาย3คือเปลี่ยนตรงนี้นะครับ เห็นไหมฮะ สไลด์ปุ๊บ สายเปล่าสาย2สายเปล่าสาย3โอเคคอร์ดต่อไปนะครับก็จะเป็น ยังเป็น C อยู่นะครับแต่ว่าจะมีการสไลด์ตรงนี้ ผมเล่นให้ดูก่อนนะครับ สไลด์สาย2นะครับสไลด์จาก5ไป7แล้วก็มีเบสเป็นตัว C สาย5นะครับพร้อมกันเลย แบบนี้นะครับ แล้วก็สาย3สาย2นะครับแล้วก็สาย1นะครับเอานิ้วก้อยหรือนิ้วนางก็ได้มากดที่แต่แนะนำเป็นนิ้วก้อยนะครับ กดที่สาย1เฟสที่9นะครับ3 2 1 2 3 2 1 2 3 2แล้วก็จะมีการเปลี่ยนสาย1เป็นที่นิ้วชี้ สังเกตว่าไอ้ตรงที่เป็นเกาสาย1 2 3เนี่ยมันจะ เกาลงขึ้นธรรมดานะครับ นะครับคอร์ดต่อไปก็จะเป็น B minor นะครับ B minor ก็เราจะเอานิ้วนางนะครับปรากฏเบส B นะครับแล้วก็ นิ้วชี้นะครับอยู่ที่เฟสที่5สาย2นะครับแล้วก็นิ้วก้อยสาย1นะครับเฟสที่7นะครับก็คือเฟสเดียวกับนิ้วนางตรงนี้นะครับอาจจะยากนิดนึงนะฮะระวังมันบอดนะครับ เราจะดีดสาย6กับสาย2พร้อมกัน และเกาเหมือนเมื่อกี้ การเกาของมือขวาเหมือนเมื่อกี้เลยนะครับ ก็คือ6กับ2แล้ว3 2 1 2 3 2 1 2 3 2แล้วก็เปลี่ยนนิ้วสาย1เป็น ตัวนิ้วชี้จากนิ้วก้อยเป็นตัวนิ้วชี้ตรงนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับแล้วก็ คอร์ดต่อไปนะครับก็จะเป็น A minor นะครับเราจะเล่นสาย 6นะครับนิ้วนางนะครับเฟสที่5นะฮะโน้ตเบส A แล้วก็นิ้วชี้นะครับเฟสที่3นะครับสาย2จะเล่นแค่นี้สำหรับ A minor นะครับ มันจะเป็นครึ่งห้อง นะครับก็คือเราดีด6กับ2สายเปล่าสาย3 2สาย1เป็นสายเปล่า แล้วย้อนขึ้นมา แล้วก็เป็นคอร์ด D นะครับเบสก็สาย4เหมือนเมื่อกี้นะครับแต่ว่าเราจะเปลี่ยนเบสเป็นสาย4นะครับ4ดีด4กับสาย4กับสาย2นะครับพร้อมกัน สาย3 2 1 2 3 2นะครับ เดี๋ยวดูใหม่นะฮะตั้งแต่ตรงนี้เลย คอร์ดสุดท้ายเป็น G major 7 นะครับเราก็จับเบส G ตรงนี้นะครับ ดีดเบสแล้วก็สาย 4 3 2 เป็นสายเปล่า ดีด เราจะมีการ harmonic ที่สาย 1 สาย 2 สาย 3 fret ที่ 5 ครับ harmonic ก็คือการเอานิ้วแตะตรง fret ไว้นะครับไม่ใช่กดลงไปนะครับแตะนิดเดียว ให้เป็นเสียงแบบนี้ครับแตะนิดเดียวเลยนะฮะ จะเป็น เสียงมันจะกังวานขึ้น ลักษณะนี้ แบบนี้นะครับตอนที่ harmonic ก็ยังต้องกดเบสอยู่นะครับไม่งั้นเสียงมันจะโล่งมันจะหายไป นะครับ โอเคก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับในท่อน intro เดี๋ยวแถมในส่วนในท่อนร้องให้นิดนึงแล้วกันนะครับในส่วนในท่อนร้องนะครับเราก็จะเป็นการเกาตามคอร์ดแต่ว่าจะเน้นมีการเล่นสายเปิดนะครับลักษณะนี้ฮะ เริ่มต้นด้วยคอร์ด G ครับเราจะจับแค่เบส G ตัวเดียวเลยนะฮะอันนี้ไม่ยากนะครับก็ดีดเบส6แล้วก็4 3 2 1 4 3 2แค่นี้เองนะฮะ4เบส4 3 2 1 4 3 2ข้างล่างเป็นสายเปล่าหมดเลยเล่น2รอบนะครับ คอร์ดที่2เป็น D on F sharp ก็คือเล่นเบส F sharp แล้วก็เล่นเหมือนเดิมเมื่อกี้ข้างล่างเหมือนเดิมกันเลยเหมือนกันเลยนะครับ เบส F sharp ก็คือสาย6เฟสที่2นะครับคอร์ดที่3ก็คือเป็นคอร์ด C sus 2นะครับสาย5มันเป็นเบส C อยู่แล้วนะครับแล้วก็เราจะใช้นิ้วชี้นะครับจับที่สาย4เฟสที่2แล้วก็นิ้วนางนะครับสาย2เฟสที่3นะครับแล้วก็จะเล่นเหมือนเมื่อกี้แต่เพียงแต่ว่าเบสเนี่ยเราจะย้ายมาอยู่ที่สาย5นะครับ เหมือนกันเลยนะครับแต่ว่าเราก็จับคอร์ดนะครับแล้วก็มือขวาก็จะเกาเหมือนกันนะครับ คอร์ดสุดท้ายนะครับคอร์ดที่4ก็คือคอร์ด D เราจะจับแบบนี้ครับสาย5เฟสที่2นะครับแล้วก็นิ้วก้อยนะครับสาย4เฟสที่4นะครับเราก็จะเกาเหมือนเมื่อกี้เพียงแต่ว่าเบสก็อยู่สาย5นะครับเบส4 3 2 1 4 3 2 2รอบ ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยเล่นแบบนี้2รอบวนไป2รอบแล้วรอบที่3จะมีการเล่นลูกเล่นเข้ามานิดนึงครับแบบนี้ฮะ แบบนี้นะครับ ตรงนี้ลูกเล่นนะครับก็ไม่มีอะไรมันก็จะคล้ายๆกับท่อนก่อนหน้านี้แต่ว่าเราใส่ลูกเล่นตรงนี้เข้าไปรอบแรกยังเล่นเหมือนเดิมครับเบส G รอบที่2จะเป็นอย่างนี้ครับ เบส 4 3 แล้วก็เบส นะครับแล้วก็จะเล่นนิ้วชี้นะครับ ดีดสายเปล่าสาย2นะครับแล้ว hammer on ที่สาย2เฟสที่2นะครับเห็นไหมฮะ แล้วสาย3ดูใหม่นะครับจะเป็นรอบแรกเหมือนเดิม เปลี่ยนรอบ2เป็นเบส 4 3นะครับแล้วก็เบสกลับมาที่เบสที แล้วอันนี้ก็จะคอร์ดที่2เหมือนกันครับก็จะเล่นเหมือนเมื่อกี้เลยนะครับเปลี่ยนเบสเป็น F sharp รอบแรกเหมือนเดิมรอบที่2นะครับเบส 4 3 แล้วก็เบส เหมือนเมื่อกี้เลยนะครับ hammer on ที่สาย2เฟสที่2นะครับแต่ว่าต้องมีการเปลี่ยนนิ้วนิดนึงตอนแรกเราคอร์ด G เราใช้เบสเป็นตัวนิ้วกลางใช่ไหมครับสาย เบสตัว F sharp เราเปลี่ยนเป็นนิ้วชี้นะครับจะได้ hammer on สาย2ได้แล้วก็คอร์ดที่3นะครับก็เป็น C จับเหมือนเดิมนะครับ C sharp 2รอบแรกเหมือนเดิม รอบที่2เปลี่ยนเป็น รอบที่2ก็คือเบส 4 3นะครับแล้วก็เบส เราจะ pull off ตรงสาย2นะครับเฟสที่3 pull off จาก3ไป2นะครับ แล้วก็สายเปล่าสาย3นะครับ รอบแรกเหมือนเดิม แล้วก็คอร์ดที่4นะครับคอร์ด D เหมือนเดิม รอบแรกเหมือนเดิมแล้วรอบที่2นะครับจะเปลี่ยนเป็นดีสายเปล่าสาย4สไลด์ สาย3นะครับตรงนี้จะเป็นสาย3สไลด์เนี่ย2ไป4แล้วก็สาย2เฟสที่3กลับมาที่สาย3แล้วก็สายเปล่า สาย2กับสาย3นะครับ รอบแรกเหมือนเดิมนะครับ แล้วรอบที่2เปลี่ยนเป็น ท่อนต่อไปก็จะเป็นเหมือนเดิม นะครับโอเคก็ลองฝึกกันดูแล้วกันนะครับแล้วก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้มีเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ